เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Blade and Soul Revolution กับผมนายขนดกเช่นเคยนะครับและใน part นี้นะฮะผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมารีวิวเกี่ยวกับระบบ costume ของเจ้าเกมนี้กันนะครับว่าเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง และที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูด้วยว่าวิธีการรับ costume ฟรีเนี่ยเขาต้องเข้าเมนูไหนแล้วก็ทำยังไงกันบ้างนะครับเอาล่ะทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูในส่วนของ costume กันก่อนดีกว่านี่เข้ามาที่ห้องเสื้อผ้าเลยนะครับโดยเจ้าชุด costume ของเกมนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องของค่า status ด้วยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมบวกพลังป้องกันบวกแม่นยำนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแต่ละชุดเนี่ยมันบวกค่า status ไม่เหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะฮะนี่เห็นไหมว่าชุดอันนี้มันเป็นชุดแค่ระดับสูงสีเขียวเท่านั้นนะครับอย่าเราลองเปลี่ยนมาดูชุดที่มันระดับดีกว่านี้นะฮะนี่พอเป็นสีฟ้าปุ๊บท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันมี3 op แล้วนะครับแล้วแต่ละ op เนี่ยมันเพิ่มพลังเยอะกว่าชุดสีเขียวด้วยโดยเจ้า costume พวกนี้นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ระดับสีเขียว สีฟ้า สีม่วงไปจนถึงสีส้มเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นเจ้าชุดนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมบวกเลือดจาก 1,300 เมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาเป็น 2,300 เลยทีเดียวนะครับเอาล่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับค่า status พวกนี้เนี่ยแหละว่าไอชุด costume พวกนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องกดสวมใส่มันก่อนใช่ไหมเราถึงจะได้ค่า status พวกนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าไม่ใช่นะท่านผู้ชมเพราะเจ้าเกมตัวนี้นะครับแค่เรามีชุด costume เนี่ยเราก็ได้ค่า status ไปแล้วนะไม่ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับค่า status ของทุกชุดเนี่ยมันจะโอนไปที่ตัวหลักของเราทั้งหมดเลยท่านผู้ชมนึกออกไหมฉะนั้นนะครับผมสรุปเลยก็แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่มี costume เยอะๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรได้เปรียบเลยนะครับแล้วทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเจ้า costume เกมนี้เนี่ยมันต้องซื้ออย่างเดียวเลยหรือเปล่านะฮะสำหรับสายฟรีเนี่ยเราจะหา costume พวกนี้ได้ไหมซึ่งผมบอกเลยนะท่านผู้ชมว่า costume ที่เราเห็นอยู่เกือบทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นของสายฟรีทั้งหมดเลยนะฮะส่วนใหญ่นะครับมันก็จะแจกตามพวก quest พวกกิจกรรมหรือว่า quest เนื้อเรื่องต่างๆนะครับหรือไม่นะครับมันก็จะมี costume บางประเภทนะครับเป็นแบบพิเศษที่เขาจะแจกให้สำหรับพวกสายเติมบ้างก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนโดยเจ้า costume ของเกมนี้นะครับวิธีการที่เราจะได้เนี่ยก็คือเราต้องสร้างมันขึ้นมานะครับอย่างเช่นนี่เจ้าตัวนี้กดจึ๊บเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาดูนะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าวัตถุดิบในการสร้างเจ้าชุดชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับหลักๆเลยนะท่านผู้ชมคือเราต้องมีแบบแปลนในการสร้างก่อนนี่เห็นไหมมันก็จะระบุไว้เลยนะครับว่าแบบแปลนตัวนี้มันใช้สำหรับสร้างชุดนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วมันก็ยังมีบอกที่ด้านล่างอีกนะครับว่าวิธีการได้รับเจ้าแบบแปลนตัวนี้เราสามารถไปหาจากไหนในเกมได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าส่วนใหญ่มันมาจาก quest เนื้อเรื่องเนี่ยแหละหรือไม่ก็กิจกรรมภายในเกมนะครับแค่เพื่อนๆขยันเล่นเนี่ยโอ้โหรับรองว่า costume มาเพียบโดยของผมนะครับนี่ที่ผมมีแล้วนะจากของฟรีนะนี้บอกไว้ก่อนเอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของชุดฟรีกันบ้างดีกว่านี่เจ้าชุดนี้เลยนะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปเอากันทีนี้เรามาดูในส่วนของ option บ้างดีกว่านะครับเจ้าชุดนี้มันจะเป็นชุดระดับสีฟ้านะครับแล้วก็เป็น op พลังโจมตี37แล้วก็เป็นเจาะเกราะ 168 แล้วก็ critical อีก 130 นั่นเองนะครับทีนี้วิธีการได้รับนะครับก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปรับเจ้าแบบแปลนในการสร้างก่อน แล้วก็เอาไปสร้างที่ NPC นั่นเอง โดยให้เรานะครับนี่ออกมาชึบแบบนี้เลย แล้วก็กดมาที่หน้าเมนูด้านบนนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปที่คำว่าดูกิจกรรมชึบแล้วเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาที่คำว่ากิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านี่เจ้าตัวนี้เลยนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่านอกจากชุดแฟชั่นที่เขาจะให้เราแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีของรางวัลอย่างอื่นที่ด้านล่างด้วยนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดรับมาให้หมดเลยนี่ชุดที่อยู่ด้านบนด้วยนะกดมาเลยและเมื่อกดมาแล้วนะครับเจ้าเอาแบบแปลนในการสร้างเนี่ยมันก็จะอยู่ที่นี่หน้าจดหมายด้านบนแบบนี้เลยนะครับให้เรากดรับออกมาก่อน เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราได้แบบแปลนมาแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปหา NPC ที่เขา craft ของได้นี่คือเจ้าเกมนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเรามีวัตถุดิบครบและเราจะสามารถกด craft ที่ตัวเราได้เลยนะ เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องวิ่งมาหา NPC ที่มันสร้างของได้นะครับและในส่วนของชุดแฟชั่นนะครับเราก็ต้องนี่ใช้เจ้า NPC ตัวนี้เลยท่านผู้ชมที่มีสัญลักษณ์รูปขวดยาอยู่บนหัวแบบนี้นะครับแล้วก็กดมาที่รูปเครื่องมือนะครับนี่รูปค้อนรูปประแจตัวนี้เลยนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีเมนูในการสร้างของเนี่ยหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดยาเป็นชุด costume เป็นหมวก costume นะครับแต่ว่าเจ้าชุดนักเรียนของเรานะครับมันจะอยู่ที่ด้านล่างนะมันไม่ได้อยู่ที่คำว่าชุดนะครับให้เราเนี่ยลากลงมาที่คำว่ากิจกรรมนี่โอ้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็ให้เรานะครับทำการกดมาแล้วก็ทำการกดสร้างได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะฮะเราก็สามารถได้รับชุดฟรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้กันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องเข้าไปกดรับเองแล้วก็สร้างเองหมดทุกอย่างเลยนั่นเองเอาล่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของสายเติมกันบ้างดีกว่านะครับว่าถ้าเราเติมเงินเนี่ยเราจะได้รับชุด costume อะไรมาบ้างนะครับโดยเริ่มต้นนะครับให้เรากดมาที่นี่เจ้าหน้าร้านค้าเลยท่านผู้ชมนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกอยู่ ซึ่งไม่ว่าเราจะเติมกี่บาทก็แล้วแต่นะครับนี่เขาจะให้ชุด costume เรามาแบบฟรีๆอีกแล้วนะโดยเจ้าชุด costume พวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่ามันบวกค่า status อะไรบ้างนะครับซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกมันก็เนี่ยตามในรูปเลยนะครับว่าเผ่าไหนใส่แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเป็นแบบนี้เป๊ะเลยท่านผู้ชม อันนี้คือชิ้นแรกที่เราจะได้หลังจากการเติมเงินนะ แล้วบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คุ้มมากนะครับ ต่อให้เราเติมแค่ 30 บาทเราก็ได้ชุดมาแล้ว และที่สำคัญเจ้าชุด costume พวกนี้เนี่ยมันเป็นชุดถาวรด้วยนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูชุดต่อไปกันดีกว่านะครับ โดยให้เรากดมาที่คำว่าหน้าแพ็กเกจตัวนี้ แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า Level Up นะครับท่านผู้ชมนะครับจะเห็นว่ามันมีแพ็กเกจศิษย์พี่ศิษย์น้องแล้วก็ศิษย์อาจารย์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ โดยแพ็กเกจที่มันจะแจก costume ให้กับเราเนี่ยก็อยู่ที่แพ็กเกจศิษย์น้องนั่นเองนี่อันนี้ถูกสุดเลยนะ 279 บาทนะครับ โดยสิ่งที่เราจะได้นะครับมันจะอยู่อันล่างสุดเลยท่านผู้ชมนี่ โดยเมื่อเราถึงเลเวล 50 นะครับเขาก็จะแจกเป็นชุดสมาพันธ์ฉิงเทียนให้กับเรานั่นเอง และนี่ก็คือชุดที่ 2 ที่เราจะได้นะครับ ต่อมาเรามาดูชุดที่ 3 กันดีกว่านะครับ ชุดที่3เนี่ยให้เราเลื่อนลงมา 1 ช่องนะครับนี่คำว่าร้านค้าราคาย่อมเยานั่นเอง เสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนมาเลื่อนมานี่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม ซึ่งอันนี้ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเจ้าหมวกตัวนี้นะครับราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 29 บาทนั่นเองเอาเป็นว่านี้ก็เป็นชิ้นที่ 3สำหรับสายเติมที่จะได้แล้วนะครับต่อมาเรามาดูชิ้นที่ 4 กันดีกว่านะครับนี่เลื่อนลงมาช่องหนึ่งเจ้าระบบนี้นะครับมันก็คือเหมือนระบบพวก Battle Pass ของเกมอื่นนั่นแหละโดยสำหรับเกมนี้นะครับเขาจะเรียกว่าฮงมุง Pass นั่นเองท่านผู้ชมเป็นไงงงไหมงงไหมเอาเป็นว่าผมจะเรียกมันว่า Battle Pass ก็แล้วกันนะครับง่ายหน่อยซึ่งเจ้า Battle Pass ของเกมนี้นะครับมันก็จะมีทั้งหมดเนี่ย2ราคาด้วยกันนะครับก็จะมี149 บาทแล้วก็599 บาทนะครับซึ่ง149 บาทเนี่ยผมบอกเลยว่าเติมไปมันก็แค่เปิด Battle Pass ระดับสูงนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเราเติมแบบ599นะท่านผู้ชมนอกจากเราจะได้แต้ม Battle Pass ทันที600แต้มแล้วเนี่ยเขายังมี costume พิเศษให้กับเราด้วยนี่บอกเลยว่า costume ชุดนี้นะครับเราจะได้จากการเติม Battle Pass แบบ599 บาทเท่านั้นนะฮะไม่มีวิธีการได้แบบอื่นแล้วนะอันนี้คือ limited เลยนะครับและในส่วนของตัว Battle Pass เองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ costume ที่จะแจกให้กับเราด้วยนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับนี่ให้เรากดมาที่หน้าหลักแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วก็มาที่ด้านซ้ายบนเลยเป็นรูปมังกรสีทองทองแบบนี้นะครับจิ้มเข้ามาโดยเจ้า Battle Pass ของเกมนี้นะครับมันก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละมันก็จะมีทั้งของสายฟรีนะครับแล้วก็สายเติมเงินที่อยู่ด้านล่างด้วยนี่สีทองเป็นของสายเติมนะส่วนใครที่ไม่เติมเงินเลยเนี่ยก็จะได้แค่ของที่อยู่แถวบนเท่านั้นนะครับนี่เห็นไหมของมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในส่วนของ Battle Pass เองเนี่ยเขาก็จะมี costume พิเศษให้กับเราด้วยนะครับนี่อยู่ท้ายสุดเลยท่านผู้ชมบรึบโดย Battle Pass รอบนี้นะครับ costume ที่เขาจะให้เราเนี่ยก็คือเจ้าหมวกแดงรัตติกาลตัวนี้นั่นเองนะครับทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า costume แต่ละชุดที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยมันบวกค่า status อะไรกันบ้างนะครับให้เรากดมาแล้วก็มาที่ห้องเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลูดลูดลูดนี่เดี๋ยวผมพามาดูของสายเปย์หน่อยนะว่า costume เขาบวก status ดีหรือเปล่านะครับเริ่มต้นนะฮะนี่อันนี้เป็นชุด costume ของการเติมเงินครั้งแรกท่านผู้ชมที่ว่าเติมกี่บาทก็ได้นะครับเราก็จะได้ชุดนี้มาโดยค่า status ที่เราจะได้นะครับก็มีบวกเลือด 1,300 นะครับมีสกัดกั้น100แล้วก็เจาะทะลุอีก100กว่านะครับทีนี้เรามาดู costume ในส่วนของ Battle Pass ราคา 599 บาทกันบ้างดีกว่านะครับนี่โอ้โหบวกไม่ต่างกันเลยท่านผู้ชมอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับเจ้าหน้าลองชุดหน้านี้เนี่ยเราสามารถที่จะโพสท่าได้นี่ลองชุดแบบโพสท่าแบบนี้ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงนะฮะเราสามารถที่จะเลือกลองชุดของเพศอื่นได้ด้วยหรือว่าเผ่าอื่นก็ได้เหมือนกันท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะครับเอาเป็นว่านะฮะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาลองชุด costume ของแต่ละเผ่าว่าอันไหนมันสวยอันไหนมันไม่สวยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้นั่นเองนะครับเอาล่ะทีนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของหมวกกันบ้างดีกว่านะครับโดยหมวกอันแรกนะครับก็คือหมวกราคา 29 บาทนะครับนี่ที่เราทำการซื้อมาโดยเจ้าหมวกตัวนี้นะครับมันจะเป็นหมวกระดับสีฟ้าเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมมันไม่ได้หลุดไปถึงระดับสีม่วงหรือว่าสีส้มนะครับโดยค่าพลังของเขานะครับก็จะมีในส่วนของพลังป้องกัน 130นะครับมีเจาะเกราะแล้วก็มีป้องกัน critical อีกนิดหน่อยนะครับอ่ะทีนี้ต่อมานะครับหมวกใบที่ 2 เลยก็คือหมวกของกิจกรรม Battle Pass นะครับนี่เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับอยู่ที่หน้ากิจกรรมด้านล่าง แล้วก็นี่เจ้าหมวกสีฟ้าอีกแล้วท่านผู้ชม ชื่อของเขานะครับก็คือหมวกอสูรแดงรัตติกาลนั่นเอง โดยเจ้าหมวกตัวนี้นะครับมันก็จะมีค่าเจาะทะลุ 100นะครับแล้วก็มีสกัดกั้นแล้วก็ critical นะครับอีกอย่างละเกือบ100นั่นเองอ่ะผมสรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเงินนะครับแล้วก็หวังว่าเติมเงินไปแล้วจะได้ costume แบบพวกสีม่วงหรือว่าสีส้มไปเลยเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันก็แค่ costume ระดับสีฟ้าเท่านั้นนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการรีวิวระบบ costume ของเจ้าเกมตัวนี้นั่นเองนะครับและสำหรับใน part หน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเกี่ยวกับระบบการเติมเงินนะฮะว่าถ้าเราจำเป็นต้องเติมเงินเนี่ยมันมีแพ็กเกจตัวไหนที่น่าซื้อหรือว่าไม่น่าซื้อบ้างนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องนายขนดก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม